เลี้ยงปลานะครับเพื่อนๆน้องๆสิ่งสำคัญเลยคือการเปลี่ยนถ่ายน้ำครับใครอยากให้เครื่องปลาตึงนะ ให้เครื่องปลาสวย ให้เครื่องไม่ลีบเนี่ยสำคัญที่สุดจำเอาไว้นะครับนะ คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำเปลี่ยนถ่ายให้ตรงรอบนะครับนะ อย่างเช่นการเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆเนี่ยพวกตะกงตะเกียบชายน้ำมันไม่ค่อยงอนะใครไม่ดูแลนะอ่ะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูดีกว่านะ เดี๋ยวพาไปดูครับผม อ่ะนี่ครับเพื่อนๆน้องๆนะ การเปลี่ยนถ่ายน้ำนะปลาตรงตามรอบนะครับดูนะนี่ไล่ไปจากเหลี่ยมที่หนึ่งเลยนะเนี่ยอ่ะให้ดูนะ อ่ะเห็นไหมครับปลามันจะคึกดีพองดีนะครับ เห็นปะปลามันจะคึกดีพองดีเข้าสีดีเข้าสีสวยเห็นไหมครับ นะนี่เลยนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำปลานะครับ เลี้ยงปลาต้องดูแลปลาอยากให้เครื่องตึงๆแบบนี้นะครับนะเนี่ยให้ปลามันคึกนะเข้าสีนะ พวกแบบนี้เห็นไหมครับนะ เห็นปะเข้าสีทุกตัวเลย นี่พี่เซียนเอกเพิ่งเปลี่ยนน้ำใหม่เนี่ยเป็นธรรมชาติเลยครับ ถ้าเราเพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำปลาใหม่นะปลามันจะคึกดีเข้าสีสวยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมอ่ะ นี่ประมาณนี้เห็นปะนี่สวยปะทุกคนนี่อ่ะให้ดูนะทุกเหลี่ยมนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนน้ำปลาตรงตามรอบมันจะเป็นแบบนี้นะลักษณะอาการปลาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะเห็นปะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะการเปลี่ยนถ่ายน้ำปลาใครเลี้ยงปลาอยากให้ปลาสวยปลานี่อย่าลืมว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ ถ้าเราเลี้ยงไม่ดีเครื่อง drop เครื่องลีบนะครับปลาไม่สวยเหมือนเดิมนะปลาเนี่ยนะครับต้องเข้าใจก่อนสิ่งมีชีวิต ถ้าเราดูแลดีเหมือนคนเราเนี่ยแหละนะครับ กินดีอยู่ดีนะสุขภาพดีมีการออกกำลังกายแข็งแรงที่อยู่อาศัยนะฝุ่นละอองไม่ฟุ้งนะมันทำให้สุขภาพดีนะเหมือนกันการเปลี่ยนถ่ายน้ำปลาอาหารปลานะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะทุกคนนะ ถ้าเราเลี้ยงแล้วเราไม่เปลี่ยนอ่ะ ลองคิดดูดีว่า ปลาเนี่ยจากเครื่องสวยๆนะสวยๆพองดีๆมันจะค่อยๆ drop ลง เพราะว่ามันเกิดอะไรครับ มันเกิดแก๊สเกิดก๊าซเกิดสิ่งสะสมที่มันสกปรกพวกก๊าซไข่เน่านะเชื้อโรคแบคทีเรียจากพวกขี้ปลาพวกอาหารต่างๆ ที่เขากินเหลือแล้วลงไปอยู่ก้นโหลก้นเหลี่ยมเนี่ยนะครับนะมันจะทำให้ปลาเริ่ม ถ้าเราไม่เปลี่ยนบางคนลากยาวไป1อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์หรือเป็น1เดือนไม่เปลี่ยนน้ำปลาเนี่ยปลาจะเริ่ม เครื่องจะเริ่มรีบๆห่อๆแล้วนะครับ แล้วจะเริ่มสุขภาพไม่ค่อยดี บางตัวก็จะเห็นตะเกียบงอบ้าง บางตัวชายน้ำงอบ้าง ปลาถอดสีปลาไม่เข้าสีนี่ครับนะ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงปลานะ เพื่อนๆน้องๆมือใหม่นะครับจำไว้เลยอาหารสำคัญนะนี่เป็นอาหารสด การเปลี่ยนถ่ายน้ำเปลี่ยนถ่ายให้ตรงรอบ เหลี่ยมเล็กๆ 3 วันก็ควรเปลี่ยนแล้วนะครับเหลี่ยมใหญ่ๆแบบพี่เซียนเอกเนี่ย5วันถึง 7 วันก็เปลี่ยนได้ แต่ถ้ามีเวลาทุกๆ 3 วันไม่ว่าจะเหลี่ยมเล็กเหลี่ยมใหญ่นะปลาจะสวยเครื่องตึงดีและสุขภาพดีแข็งแรงครับ ก็ฝากไว้นะครับ แค่นี้เลยนะสำหรับการเลี้ยงปลาในสูตรและสไตล์ของพี่เซียนเอกไม่มีอะไรเลยครับนะ ก็แค่นี้เลยนะการดูแลปลารักษาปลาก็ใส่ใจให้เหมือนกับพวกเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัขนะครับนะเป็นแบบนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆน้องๆไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆน้องๆมือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจในการเลี้ยงปลาว่าเอ๊ะทำไมปลาผมเลี้ยงอยู่สวยๆแล้วมันอยู่ๆเครื่องลีบห่อไม่สวยตะเกียบงอบ้างชายน้ำงอบ้างนะครับนะก็ขนาดเนี่ยพี่เซียนเอกนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ ตรงรอบทุกรอบนะครับ มันก็ยังเกิดอุบัติเหตุได้ ปลาเครื่องรีบห่อก็เกิดขึ้นได้ ตะเกียบงอชายน้ำงอก็เกิดขึ้นได้ แต่มันลดอัตรานะ ที่มันจะเกิดขึ้นบ่อยๆ แบบนั้นลงได้ ก็มีให้เห็นมีพบเจอบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ถ้าเพื่อนน้องๆ มือใหม่ชอบคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้ พี่เซียนเอกขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เซียนเอกได้ทำคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ส่วนใครอยากจะแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ ให้กับเพื่อนๆ น้องๆ มือใหม่ก็สามารถแชร์ได้เลยนะครับ พี่เซียนเอกอนุญาตครับผม